แผ่นดินสยามงามประเทศว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็มาพูดถึง เรื่องของเขมรนะคะ ที่เขมรตอนนี้ก็ถูกรบรานะคะ ให้ พ่ายแพ้นะคะ หมีกุ๊กกิ้งเดาว่าเขมรคงจะต้องแตกสลายนะคะ หมีกุ๊กกิ้งก็ไม่เก่งเรื่องประวัติศาสตร์ของขอมหรือเขมรนะคะ แต่อ่านมาคร่าวๆว่า เขมรเนี่ยเขาเป็น คนใต้ปกครองของประเทศขอม แล้วเขมรเนี่ยไป ลบลาทำให้ประเทศของเขาอ่ะซึ่งผู้ปกครองของเขาเนี่ย พ่ายแพ้หรืออาณาจักรขอมก็ล่มสลายไปนะคะ เขาสร้างกรรมเอาไว้อะค่ะกรรมหนักมากก็คือ ไปทำร้ายประเทศของเขาเองอะค่ะ ทำร้ายขอม เหมือนกับไปทำร้าย เจ้านายที่มีบุญคุณกับเขา มีบุญคุณกับเขา มากๆอะนะคะ แล้วเขาก็ไปทำร้ายไปตีประเทศขอมเนี่ย จนขอมล่มสลาย มีกุ๊กกิ้งก็มองว่ามันเป็นบาปกรรมของเขา ที่เขาจะต้องมา ถูกสงคราม ถูกตีให้พ่ายแพ้ย่อยยับ ถ้าสมมุติประเทศไทยเนี่ยไม่ได้สร้าง fake news นะคะ ที่จะ ไปตีเขาอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีประเทศอะไรสักประเทศหนึ่ง ที่มาตีเขาให้พ่ายแพ้ให้แตกสลาย เพราะว่ามันก็เป็นกรรมของเขาอะค่ะ แต่ก็เผอิญว่าประเทศไทยเนาะ ก็ชอบสร้าง fake news แล้วก็สร้าง fake news แล้วก็ไป ตีเขาล่มสลายอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นกรรมหนักมากๆของเขา มันเป็นกรรมของเขา เรื่องกรรมนี่สำคัญนะคะ ในทางพระพุทธศาสนาสอนให้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ฉะนั้นก็อย่าไปทำกรรมไม่ดีนะคะ ให้เราทำแต่กรรมดีเพื่อที่เราก็จะได้รับผลของกรรมดีนะคะ ถ้าเราไปทำชั่ว เราก็ต้องได้รับผลกรรมชั่วนะคะ ฉะนั้นก็สร้างแต่กรรมดีดีกว่าค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จบคลิปลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกร บางสมัยศัตรูจูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล่ เข้าลุยเลือดหมายมุ่งผดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคีรวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงาม สถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระ ณ แดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยอมมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ด้อยจนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบย่ำขยำขยี้ ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกันจนวันตาย จะสิ้นชีพไว้ชีพให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย